สวัสดีครับการติดตามข่าวไทยกับกัมพูชาต้องใช้วิจารณญาณจากเดิมเป็น2เท่าหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของบ้านเรา มีผลกระทบต่อเราแบบตรงๆวิธีการคิดการแสดงออกมีผลกับตัวของเราเองอยู่แล้วข้อที่2นะครับเหมือนเดิมข่าวเน้นความน่าสนใจมากกว่าความจริงมีข่าวปลอมเยอะแยะข่าวปั่นก็เยอะก็เพื่อดึงความสนใจพอเรื่องเงียบไปก็มีการปั่นกระแสเลี้ยงข่าวไว้ไม่ได้คิดอะไรมากแต่มันไปทำให้เกิดความไม่สบายใจกับคนในพื้นที่ก็ต้องเตือนกันว่าตอนนี้ข่าวปลอมเยอะมากแม้แต่เรื่องภายในของไทยก็ยังเป็นข่าวปลอมเยอะแยะอย่างเรื่องแม่ทัพภาคที่2จะได้เลื่อนยศเป็นพลเอกและก็เปิดชื่อแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วมันมีระเบียบอยู่ไม่มาเปิดเผยกันแบบนี้ให้กลาโหมเป็นคนพิจารณามันส่งผลกระทบต่อนายพลคนอื่นด้วยตำแหน่งอะไรต่างๆมีการแย่งชิงกันอยู่แล้วนะครับยศก็สำคัญด้วยกองทัพภาคที่2ต้องออกมาชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอมกลายเป็นว่ากองทัพตอนนี้มีภาระเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากแจ้งข้อมูลให้กับประชาชนทราบแล้วต้องมาคอยแก้ข่าวปลอมให้ด้วย แน่นอนว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นที่สนใจเพราะว่าท่าทีขึงขังที่ได้ใจใครหลายคนและที่สำคัญถูกมองว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ไม่ค่อยชอบรัฐบาลอยู่แล้วเพราะว่าแม่ทัพถูกมองว่าอยู่คนละฝ่ายกับรัฐบาลตามคลิปเสียงหลุดแม่ทัพภาค2ถูกสร้างขึ้นมาให้มีภาพเป็นขั้วตรงข้ามกับรัฐบาลมันก็เลยไปกันใหญ่ที่จริงไม่น่ามีอะไรนะครับมีแต่ก็อาจจะเล็กน้อยเท่านั้นไม่ถึงขั้นประกาศตัวแต่ว่าแอดมินมองว่าแม่ทัพภาค2เป็นคนขี้เล่นใจดีพูดไม่เก่งแต่ว่าพอถูกยกยอมันก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันมีบางคนเชียร์ถึงขั้นให้มาเล่นการเมืองเพราะว่ากระแสความนิยมได้ก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตทหารมีแนวทางของเขาอยู่แล้วว่าจะไปสายไหนไปตามเส้นทางแต่ว่าแม่ทัพภาค2เป็นความหวังของประเทศในการต่อสู้กับเขมรแต่ว่าคนบางคนหวังให้แม่ทัพภาค2เป็นความหวังในการต่อสู้กับรัฐบาลอันนี้ก็ต้องปวดหัวหน่อยก่อนถึงวันเกษียณอายุราชการนะครับ เหมือนที่แอดมินวิเคราะห์ไว้เมื่อวานว่าตอนนี้เกมของเขมรมุ่งฟ้องไทยเรื่องอาวุธเคมีเพราะไทยไปลงนามห้ามใช้อาวุธเคมีไว้และข้อหาต่างๆที่เขมรฟ้องเรามันไม่มีน้ำหนักที่จะฟังขึ้นเอาผิดไม่ได้เช่นการใช้เครื่องบินเกินกว่าเหตุพบว่าเขมรโจมตีชุมชนรุนแรงไทยต้องตอบโต้ได้เรื่องนี้ฟังไม่ขึ้นไปฟ้องเรื่องไทยใช้ลูกปลายหรือว่าคลัสเตอร์ปรากฏว่าไทยไม่ได้ลงนามไว้นะครับไปต่อไม่ได้เช่นกันเลยไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าไทยลงนามห้ามใช้อาวุธเคมีไว้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2546 เขมรก็เลยมุ่งมาเรื่องอาวุธเคมีมีการสร้างภาพให้ทหารเขมรใส่หน้ากากกันสารพิษที่จริงจะมาใส่อะไรตอนนี้ทางเขมรรายงานว่าตรวจพบกระสุน 155 มิลลิเมตรจากฝั่งไทยบรรจุสารฟอสฟอรัสขาวหรือว่า white phosphorus หรือว่า WP พบในจังหวัดอุดรมีชัยเขมรอ้างว่าทำให้เกิดเพลิงและก็ควันพิษเลยฟ้องไทยว่าใช้อาวุธเคมีนะครับ โฆษกกองทัพบกของไทยยืนยันว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงปราศจากหลักฐานสนับสนุนและไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายพร้อมชี้แจงว่ากระสุนฟอสฟอรัสขาวมีวัตถุประสงค์ในการสร้างควันและก็แสงสว่างไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอาวุธเคมีตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีหรือว่า Chemical Weapons Convention และไม่มีสนธิสัญญาใดๆระหว่างประเทศห้ามใช้หรือว่ามีกระสุนชนิดนี้ไว้ในครอบครองไทยก็สามารถใช้ได้ตามกรอบภารกิจภายใต้กฎหมายสากลนะครับ ในส่วนของอนุสัญญาว่าด้วยห้ามใช้อาวุธตามแบบบางชนิด Convention on Curtailed Conventional Weapons หรือว่า CCW พิธีสารที่ 3 ห้ามใช้อาวุธเพลิงที่ทำมาเพื่อการเผาไหม้ก็คือเครื่องพ่นไฟอันนั้นมันดูเถื่อนไปแต่ว่ากระสุนฟอสฟอรัสไม่จัดอยู่ในประเภทนั้นและไทยไม่ได้นำไปโจมตีพลเรือนแต่อย่างใดฝ่ายไทยชี้แจงแบบนั้นเราจะเห็นว่าการรบมันมีกติกาอยู่จะสู้ต้องรู้กติกาด้วยมันมีอยู่จริงนะครับแอดมินบอกไว้แล้วต่อไปนี้จะสู้กันแบบจุกจิกมากและมีผลตามกฎหมายระหว่างประเทศด้วย เขมรเล่นไทยเรื่องนี้ว่าใช้อาวุธเคมีก่อนหน้านี้ในสงครามยูเครนรัสเซียก็ใช้ฟอสฟอรัสขาวที่โรงงานเหล็กอาซอฟสตาลสหรัฐก็มีการทักท้วงถ้าจำภาพได้นะครับมันก็จะเป็นภาพควันสีขาวตกลงมาจุดประสงค์ก็คือให้ทหารที่อยู่ข้างในอยู่ไม่ได้จากความร้อนและก็ควันมันก็น่าจะเป็นอาวุธเคมีแต่ว่าฟอสฟอรัสขาวไม่จัดอยู่ในอาวุธเคมีแต่ว่ามีข้อห้ามก็คือห้ามใช้โจมตีพลเรือนที่อยู่แบบหนาแน่นมันก็มีกติกาการใช้หลังจากที่สหรัฐทักท้วงรัสเซียรัสเซียก็ไม่ใช้อีกเลยอิสราเอลก็มีข่าวว่าใช้ฟอสฟอรัสขาวในเลบานอนโดนทักท้วงก็ไม่ได้ใช้ต่อเหมือนกันมันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันดูไม่งามเท่าไหร่โทษทางกฎหมายไม่มีแต่ว่าสังคมไม่ยอมรับอธิบายเพิ่มเติมนะครับฟอสฟอรัสขาวถ้าโดนอากาศแล้วมันจะติดลุกไหม้สร้างความร้อนสร้างควันจึงนิยมใช้เพื่อกดดันมากกว่าการหวังผลทำลายเป้าหมายนะครับ หลายคนประจำสับสนกับฝนเหลืองที่สหรัฐใช้กับเวียดนามอันนั้นเป็นสารกำจัดวัชพืชและก็เป็นสารทำให้ใบไม้ร่วงจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ใบไม้ร่วงเวียดกงอยู่ในป่าทึบมองไม่เห็นจากเครื่องบินก็คิดแบบง่ายๆก็คือทำให้ใบไม้ร่วงก็โปรยฝนเหลืองลงไปมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ไม่รู้ว่าใครสั่งไม่น่าจะเป็นความคิดระดับนายพลสารตกค้างในแหล่งน้ำส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตมากมายเป็นเวลานานต่อมาจึงมีข้อจำกัดในการใช้ฝนเหลืองไม่ใช่อาวุธเคมีแต่ว่ามีอนุสัญญา The Jungle Exception ก็คือห้ามมิให้โจมตีป่าผิดข้อหาดัดแปลงสภาพแวดล้อมแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับถ้ากำลังทหารเข้าไป อยู่ในป่าก็สามารถโจมตีป่านั้นได้ แต่ว่าเฉพาะจุดโจมตีทั้งป่าไม่ได้ หมายถึงจงใจให้เกิดไฟป่าไม่ได้ ถ้าเราพิจารณาเขมรแล้ว ถ้าขึ้นศาลเรื่องนี้ยกฟ้องไทยนะครับ เพราะว่าฟ้องผิดข้อหาฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่อาวุธเคมี และไทยไม่ได้โจมตีแบบหนักหนาขนาดนั้น ไม่ได้โจมตีพลเรือน ก่อนจะฟ้องทำไมเขมรไม่ไปถาม Google ก่อน จะได้ไม่ต้องเสียทรงแบบนี้ และเป็นความหวังสุดท้ายของเขมรด้วย มันเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทาง เคว้งคว้าง จะไปต่อทางไหนดี เราจะเห็นว่ากติกาโลกมันเยอะมาก ก็เพื่อไม่ให้มนุษย์ทำตามใจตัวเองได้ ถ้าไม่ฟังก็จะมีมาตรการลงโทษ ถ้าไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าไม่ควรทำก็จะมีมาตรการทางสังคม มีผลต่อหลายอย่าง มาแบบนี้เขมรต้องดิ้นไปเรื่องอื่น และแว่วๆมาว่าเขมรกำลังรณรงค์หาทางยกเลิก MOU 43 อธิบายสั้นๆนะครับ แต่ก่อนเขมรหวังสู้จากสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสที่แบ่งดินแดนกันไว้ และต่อมามีการเจรจาและทำ MOU 43 ก็เพื่อตกลงกัน2คน เขมรอุ่นใจในเรื่องนี้ เพราะว่า MOU 43 มีการแนบแผนที่1ต่อ2แสนด้วย เขมรก็เลยเซ็น MOU 43 แต่ว่าการคุยกันจริงๆ ไทยคุย1ต่อ50,000 ตกลงกันไม่ได้ยืดเยื้อ เขมรจะไปฟ้อง UN ก็ไม่ได้ มาเซ็น MOU ไว้ว่าจะคุยกัน2คน แน่นอนว่า MOU 43 เหมือนข้อตกลงดองเรื่องไม่ให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง รู้อยู่แล้วว่ายากมากที่จะตกลงกันได้ แต่ดีกว่าเขมรไปฟ้อง UN เพราะจะเข้าสู่เดิมเหมือนเขาพระวิหาร ไทยไม่แน่ใจว่าจะสู้ในชั้นศาลได้ แต่ว่าคนไทยบางส่วนคิดว่าเป็นเพราะ MOU 43 ทำให้ไทยจัดการเขมรเด็ดขาดไม่ได้ ต้องมาคุยเจรจา GBC RBC RBC JBC JBC อะไรอยู่แบบนี้ เลยมีคนไทยบางกลุ่มต้องการให้ยกเลิก MOU 43 เราก็ลองพิจารณาดูว่าจะเป็นอย่างไร เขมรยกเลิก MOU 43 เพื่อให้ UN เข้ามาจัดการได้ตามสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสที่ทำไว้ในตอนนั้น แต่ว่าไทยต้องการยกเลิก MOU 43 เพื่ออะไร ก็เพื่อจัดการเขมรแบบเด็ดขาด และก็ต้องใช้กำลังด้วย และต้องมีกติกาเยอะแยะมากมาย สุดท้าย UN เข้ามาห้าม แล้วก็พากันไปเจรจา UN ขอดูสนธิสัญญา ฝรั่งเศสเป็นสมาชิกถาวร UN อยู่ด้วย ไทยสู้ยากมาก มันจะซ้ำรอยเขาพระวิหารหรือไม่ ซ้ำรอยในที่นี้ก็คือเรื่องคนยุให้รบ พอรบไปแล้วไม่ได้อะไรเลยเสียพื้นที่ สุดท้ายคนยุก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร กรณี MOU 43 ถ้ายกเลิกสุดท้ายแล้วเราไม่ได้เปรียบ มันก็คงเหมือนเดิม ไม่มีใครรับผิดชอบ ถ้าไทยจะยกเลิก ไทยต้องมั่นใจว่าสู้ได้ทุกเกมของเขมร เห็นปลายทางอยู่แล้ว คิดดูให้ดีๆนะครับ ถ้าจะให้ดี คนทำ MOU 43 ต้องออกมาชี้แจงสักนิด มันจะเป็นการดีมาก ก็ไม่ทราบว่าคนทำ MOU พร้อมอธิบายหรือไม่